สวัสดีครับนะครับ แกะกล่องอ่าพี่ๆจากทางบ้านอีกแล้วนะครับ ก็วันนี้มีมาสามกล่องนะครับ เดี๋ยวมาดูว่ามีอะไรมาบ้างนะครับ อ่าขอบคุณนะครับที่ส่งมาแบ่งปันนะครับ กติกาการรับเช่านะครับคือนะครับเอ่อ ส่งรูปนะครับมาทางไลน์นะครับ แล้วก็ เดี๋ยวผม เช็ครูปเบื้องต้นแล้วก็เดี๋ยวผมโอนเงินให้นะครับ อันนี้น่าจะไม่ใช่มีดหมอนะเนี่ยใช่ไหมเนี่ย แป๊บหนึ่งนะครับ สั่งอะไรมา โอ้อันนี้มีดหมอนะ มีดหมอครับ มีดหมอ เห็นเห็นเป็นกล่องนึกว่าไม่ใช่มีดหมอนะครับ อ่า เขียนชื่อเฟซมาแล้วนะครับ เขียนชื่อเฟซมาด้วย นะครับ อ่า ชุดนี้ เป็นรุ่น อะไรเอ่ยนะครับ พัดนพเก้านะครับ รุ่นแรกนะครับ อ่า ปีหกสามนะครับ เป็นด้ามงา นี่นะครับ นี่ ด้ามงาสาลิกาครับ นี่ เป็นแหมสองกษัตริย์นะครับ เป็นแหมสองกษัตริย์ก็จะเป็นนะครับ เอ่อ เงินกับนาคนะครับ นี่สวยงามครับ โอเคครับ เขียนชื่อเฟซมาตรงไหนเนี่ย นะครับ โอเค เดี๋ยวผมโอนเงินให้นะครับ สวยงามเล่มนี้ครับ อ่า ด้ามงาเข้านะเนี่ย ด้ามงาไม่ค่อยมีมาแล้วพี่นะครับ ไม่ค่อยมีมาแล้วนะครับ อ่า ต่อไปอีกหนึ่งเล่มนะครับ อีกหนึ่งเล่มก็จะเป็นเล่มนี้ครับ อันนี้อีกกล่องนี้กล่องใหญ่ มาลุ้นกันว่าเป็นอะไรนะ จำไม่ได้เหมือนกันนะครับ จำไม่ได้เหมือนกัน มีดเล่มใหญ่น่าจะไม่มีเข้านะ ไม่แต่ทำไมอันนี้เป็นกล่องใหญ่ อ๋อ เจ็ดนิ้ว เจ็ดนิ้วครับ ไม่ ไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นนะครับ เจ็ดนิ้วนะครับ นี่ อันนี้เป็นมงคลหนึ่งร้อยปี มวลสารเหลือจาก เอ่อ เอ้ย มงคลหนึ่งร้อยหนึ่งปี เป็นมวลสารเหลือจากไอ้นี่ครับ เหลือจากรุ่นหอระฆังหกสาม อ่า เล่มนี้ครับ อุ้ยนะ มวลสารดี พิธีดีครับ มวลสารดี พิธีดี แกะเป็นพ่อแก่ ฝั่งนี้เป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับ นี่นะครับ ตอกลายตอกว่ามงคลนะครับ แล้วก็ อ่า ฝั่งนี้ตอกเป็นนะโมพุทธายะนะครับ แล้วก็เลขโค้ดรันนัมเบอร์ สวยงามครับ เล่มนี้ครับ โอเค เดี๋ยวโอนเงินให้ครับ เดี๋ยวโอนเงินให้ครับ เล่มนี้ อ่ะ เล่มสุดท้ายแล้วว่าจะมีอะไรเข้านะครับ อันนี้เป็นกล่องเล็กนะครับ น่าจะเป็นมีดสาลิอ่า มีดสอง สองจุดห้า ปีหกสามหรือเปล่า นะครับ เริ่ม เริ่มจำได้แล้วว่าใครส่งอะไรให้ เพราะอะไรพี่ เริ่มน้อยแล้วแหละ เริ่มไม่มีใครมา <laughs> ส่งมาแบ่งแล้วครับ มีดหมอมันเริ่มหมดแล้วอะนะครับ เริ่มอยู่กับมือคนเก็บนะครับ จำไว้นะพี่นะ ถ้าอยู่ที่มือคนเก็บเมื่อไหร่ หลังจากนั้นพ่อค้าตามหาราคาขึ้นครับ ราคาขึ้นแน่ๆครับ นะครับ นี่นะครับด้ามแกะปีหกสามนี่ เป็นหนุมานจับเข่านะครับ ปีหกสามเล่มนี้ครับโอเคครับสวยงามครับแท้ครับ นะครับโอเคนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ